สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DreamDreamz Channal นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact จะมากาชา ท่านพ่อArlecchino ตอนนี้ประวัติ การกาชาน่าจะอยู่ที่ 51 นะคะ มั้ง อันไหนเราดูกัน ไป 50 เป๊ะ แล้วตอนนี้ดีมีงบประมาณตรงนี้ มาดูกันท่านพ่อจะมาหาดีไหม มานะคะท่านพ่อ มานะ รออยู่ค่ะ ไปเริ่มเลยทุกคน ม่วงเชียว ขอข้ามนะคะ โอเค เกลือ ท่านพ่อมาแล้ว ท่านพ่อ เฮ้ย น้องมา ตกใจ อย่างน้อยได้น้องแล้ว น้อง ดินเน็ต ต่อไป ลูกมาแล้วพ่อตามมา ลูกมาแล้วพ่อตามมา มาจริง โลที่ประมาณ 70 ถึง โอ้ย ตกใจ ตกใจ ท่านพ่อ โอ้ย น้อง ท่านพ่ออย่าหลุดนะ ท่านพ่ออย่าหลุดนะ อ้าว ไม่นะ ท่าน โอ้
ナナ、
น่าน่ะ
キョンシーだ。ん？
ชีชี
あとな。
โอ้ โห แต่ดิมไม่เคยได้ชีชีมาก่อนนะจริง หลุดได้แต่จีนกับดีลุกอะ โอ้โห ชีชี หลุดเด้อ เป็นครั้งแรกที่เมืองน้ำเปิดและดีมหลุดนะ ทุกครั้งนี้แบบ ตั้งแต่4จุดต่างๆมานี้ไม่เคยหลุดเลย มา ต่อ ยังไงเราก็เตรียมงบมาให้ท่านพ่ออยู่แล้ว ข้ามไป โอ้โห เสียงหลี เต็มละ ดาวเต็มแล้ว โอ้ย ท่านพ่อไม่รักหรอ ท่านพ่อ ไม่เคยได้ก่อนการันตีเลย อุ้ย น้องรักเราใช่ไหม ตอนนี้น้องรักเรามากใช่ไหม ต่อด้วย ท่านพ่อ ข้ามไปเลย โอ้โห โอ้โห ท่านพ่อมาเถอะไม่มาโอ้เสียงลิ้น เราเปลี่ยนตำแหน่งไหมเราเปลี่ยนตำแหน่งเถอะ มานี่มานี่เหมือน บ้านท่านพ่อน่าจะอยู่ตรงนี้ ลองเปลี่ยนตำแหน่งดูทุกคน ท่านพ่อจะมาไหม ข้างบนเนาะ วิ่ง
サプライズ。
เอา
風よ散れ。
ท่านพ่อ
風よ散れ。
มาดูกันท่านพ่อจะมาไหม เราเปลี่ยนที่ก่อนทุกคน ฮวงจุ้ยเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะ
風よ散れ。
น่าจะได้ท่านพ่ออยู่เนาะแต่แบบอาวุธคงไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ท่านพ่อยืนอยู่ตรงนี้ อันนี้เอาลูกมายืนดูก่อน เอาลูกมายืนดู ท่านพ่อมานะท่านพ่อ โอ้ย โอ้เสียงหลิน มาบ่อยจุงนะ โอ้ยเกลือเป็นชาติอะตอนเนี้ย เกลือแบบ ตอนนี้แบบ ต้องไป รักษาไต โอ้ยลืมนับว่ะโลที่เท่าไหร่โอ้โหเป็น โอ้ยลืมนับจริงๆอ่ะทุกคน จะได้ไหมนี่ เหลืออีก 2,000 กว่าโลโอ้โหได้ละอันเนี้ยการันตีมา2ตัวได้ไหม มา2ตัวได้ไหม มา2ตัวอ้าว
バデュ執行官第4位、
มา2ตัวได้ไหมท่านพ่อ
召使い。
มา2ตัวได้ไหม2ตัวไม่ได้แน่เลย โอ้โหตกใจ น้อง เฮ้อย่างน้อยเราก็ได้ท่านพ่อ แต่หลุด มา โอเค มาอาวุธน่าจะเหลืออีกแค่ประมาณเนี้ย อาวุธคงไม่ได้แล้วมั้งออกทองมา ข้ามไป โอ้โห พอเหลือไหมนี่ พอเหลือไหม ได้อีก4 โลเอง เอาหมด มาเหลือ15โลได้อาวุธปะ เฮ้ยมาทุกคนอุ้ย หอกท่านพ่อเขียวหอกเขียวท่านพ่อมาเถอะ อีหยังนี่ โอ้ยใจเต้นมากตอนนี้ โอเค โอ้ยตกใจตกใจโอ้ยตกใจ ขอบคุณค่ะ ได้แล้ว ขอบคุณค่ะ สองไหมออกสองอุ้ยแต่โอเค โอเคมาก ขอบคุณค่ะทุกๆกำลังใจ ขอบคุณสวรรค์ทรงโปรดหลุดท่านพ่อแต่ไม่หลุดอาวุธ ดีใจมากเลยเอาละค่ะทุกคน ดีมก็ต้อง ลาไปก่อนนะคะตอนนี้ใจสั่นมากปากก็สั่นด้วย เอาละค่ะดีมขอลาไปปั้นท่านพ่อกับอาวุธท่านพ่อก่อนนะคะ โอเคค่ะเจอกันในคลิปต่อไป ใจสั่นมากโอเคบ๊ายบายทุกคน กดไลค์กดซับให้ด้วยนะคะช่องใหม่กำลังบังเกิดค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ